เออเนี่ยอย่างนี้ตาก็ตายดิตาต้องวิ่งตามหนูอ่ะตลอดเลย อ๋อ
ยายอยู่กับหลักเราฝั่งนี้รอพี่เอา
โอ้ เออรอบแล้วเนี่ย หนูหยุดไม่ได้ทำไงตาก็ตายหาสิเนี่ย ไปไปไป โอ้ยโอ้ยตายแน่ๆตา ตาลงจอด จอดนี่จอดโอ้ย อ๋อตาก็ตายอย่างเงี้ยเอา
เอาไปพรุ่งนี้ค่อยทำต่อ
อ่าพรุ่งนี้ค่อยตามต่อ โอ้ตาย
เหนื่อยได้เดี๋ยว ตอนเย็นค่อยทำเข้าไปก็อยากขี่สิ
ไปทางโน้นไปทางโน้น
เข้าไป
ฝึกทางโน้น
อยากขี่สิ
อ่าเร็วไปฝึกทางโน้น
เอ้าก็บอกให้มาหาก็มาแล้วเนี่ย
ก็ไปไปไป